สวัสดีครับ สวัสดีต๋อนค่ำยามแลงกับช่องซุลฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา ช่องตี้จะมาทำกับข้าวปื้นเมืองของกิ๋นดีๆ ลำๆ ตางภาคเหนือหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นนะครับเนาะ แลงนี้น้องซุลฮีมีสองเมนูจากไก่หนึ่งตั๋วนะครับ จะมาแยกเป๋นสองเมนูนะครับเนาะ นี่ครับ น้องซุลฮีก็ได้ต้มไก่รอป้อแม่ปี้น้องแล้วนะครับ นี่ครับ ต้มไก่อย่างตั๋วจัดใหญ่จัดหลวงนะครับ นี่บ่ใจ้ไก่เหนียวนะครับเนาะ เป๋นไก่เมืองครับ ไก่เมือง ไก่หนุ่มไก่แน่นอยู่นะครับ น้องซุลฮีต้มรอเรียบร้อยนะครับเนาะ น้องซุลฮีก็จะได้อธิบายหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ฟังกั๋นนะครับ บ้านน้องซุลฮีนี่เวลาปลูกข้าวปลูกน้ำ หรือเอางัวไปเลี้ยงในตี้ป่าตี้เขา หรือคนตี้ไปต่างประเทศ หรือสร้างบ้านสร้างจองนะครับเนาะ เปิ้นก็จะได้เบิร์นเนาะ เบิร์นในตี้นี้ก็คือบกบานศาลกล่าวนะครับ ว่าหื้ออยู่ดีมีสุข บ่หื้อเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ หรือว่าบ่หื้อสัตว์อะหยังล้มต๋ายเนาะครับ เปิ้นก็จะเบิร์น หรือไอ้สังเวยชีวิตไก่หนึ่งตั๋ว เหล้าไหไก่กู้เด้อนะครับเนาะ บ้านเฮาเนาะ เหล้าไหไก่กู้ เปิ้นก็จะเบิร์นไว้นะครับ หรือไอ้เซ่นไหว้ไว้ ว่าบ่หื้อได้เป๋นอะหยังเนาะ แล้วหลังจากตี้เลี้ยงหรือว่าเซ่นไหว้แล้วก็ บ้านน้องซุลฮีจะเอามาจิ้มน้ำพริกพ่อง แล้วก็จะเอามายำนะครับ ยำในตี้นี้บ้านน้องซุลฮีจะมีสองยำนะครับ ยำแบบน้ำพริกลาบเนาะครับเนาะ ยำแบบน้ำพริกลาบ แล้วก็ยำแบบน้ำพริกหนุ่มนะครับ บ้านน้องซุลฮีจะมีแบบนี้นะครับ แล้วน้องซุลฮีก็กึ๊ดเถิงบรรยากาศแบบเก่าๆ นะครับเนาะ น้องซุลฮีเมนูนี้ก็บ่ได้เยียะกำเตื้อนะครับ จะมาเยียะหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นนะครับเนาะ ว่ามีเครื่องหยังพ่องนะครับ บ้านน้องซุลฮีจะยำแบบพริกหนุ่มอี้เนาะครับเนาะ ยำแบบพริกหนุ่ม อันนี้พริกหนุ่มเฮาตี้เฮาเอาไปจี่ หรือเอาไปหิงไฟนะครับ ไปคั่วไปจี่นะครับ กะปิก็เอาไปทำหื้อมันสุกเหียก่อนครับ เม็ดผักชีหรือแก่นหอมป้อมนะครับเนาะ จะไคร้แล้วก็ข่านะครับ แล้วก็กระเทียม ผักตี้เฮาจะมาใส่ก็คือ นี่ครับ กอมก่อหรือแมงลักนะครับ แล้วก็ใบขิงครับ หอมป้อมต้นหอมนะครับ บางพื้นที่ก็เปิ้นก็จะใส่ผักไผ่หอมด่วนไปตวยนะครับ แล้วแต่ความมักความชอบนะครับ ไอ้เมนูนี่นะครับเนาะ แล้วก็น้องซุลฮีจะมาแบ่งเป๋นสองเมนูคือ ไก่ต้มจิ้มน้ำพริกนะครับ น้องซุลฮีน้ำพริกก็จะใจ๊น้ำพริก วันนี้ใส่น้ำจิ้มขิงนะครับ มีกระเทียม มีขิง มีพริก แล้วก็น้ำตาลนะครับ แล้วก็มีไอ้น้ำป๋า น้ำมะนาวนะครับเนาะ สุดยอดนะครับ เปิ้นก็จะเลี้ยงเหล้าไหไก่กู้ หลังจากตี้เลี้ยงเหล้าไหไก่กู้ เปิ้นก็จะขอไอ้ตี้บกบานศาลกล่าวมา ขอมากิ๋น มาหื้อลูกหลานกิ๋นเนาะครับเนาะ นี่ครับ เจ้านายกิ๋นแล้ว เฮาก็กิ๋นต่อครับ <laughs> เนี่ยครับ นี่ครับ ไก่ตั๋วใหญ่ตั๋วหลวง ดู นี่ครับ ผ่อเฮาเปื่อย มันเปื่อยบ่เปื่อยผ่อตี้ครับ กระดูกขามันหดเข้าไปแล้วนะครับ นี่ ดู โอ้โห เหล้าไหไก่กู้ บางตี้เปิ้นก็บ่ใจ้ไก่กู้นะครับ เปิ้นก็จะเอาไข่ใส่ตวยเนาะ โอ้ ไข่หายไปไหนนี่ นี่ตับไว้หื้อลูกบ่าวนะครับ ในน้ำต้มนี่ใส่หยังพ่องก็มีขมิ้น จะไคร้นะครับเนาะ แล้วก็เกลือครับ นี่ครับ ไข่ นี่ครับ พักมันเย็นแล้วเฮาก็มาต๋ำน้ำพริกกั๋นครับ รับรองเมนูนี่ก็สุดยอดเหมือนกั๋นครับ ของตางบ้านผมนะครับเนาะ บ้านป้อแม่ปี้น้องจะเยียะกั๋นก่อหรือบ่ได้เยียะเนาะครับเนาะ ถ้าหันน้องซุลฮีเยียะแล้วก็ลองเอาไปเยียะไปทำเต๊อะครับ น้องซุลฮีตึงบอกว่าลำครับ ถ้าบ่ลำน้องซุลฮีตึงว่าหื้อเตะครับ แล้วก็จะไปลืมอุดหนุนน้ำพริกลาบ น้ำพริกแกง น้ำพริกข่า น้ำพริกตาแดง น้ำปู๋ แล้วก็จะไปลืมกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดต๋ามน้องซุลฮีนะครับ น้องซุลฮีก็จะมารังสรรค์อาหารปื้นเมืองตางเหนือนี่หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นกู้คนนะครับ รับรองว่าลำครับ ครับ น้ำพริกเฮาต๋ำเรียบร้อยนะครับเนาะ วันนี้ปาป้อแม่ปี้น้องมาผ่อบรรยากาศเป๋นจุ่มหูเย็นต๋าหน่อยนะครับเนาะ อันนี้ก็ไว้หื้อลูกบ่าวนะครับ ตับกับไข่เนาะครับเนาะ ยำเหียเผิกนะครับ ยำเผิกจิน้ำพริกเนาะครับเนาะ นี่ หัวคออย่างมันนี่ ฉีกลงไปอี้เลยครับ จะได้อรรถรสในก๋านกิ๋นนะครับ วันนี้ ฉีกหนังฉีกหยังออกเลยครับ นี่ ครับ หลังจากเฮาฉีกไก่เรียบร้อยเนาะ ชูรส รสดีครับ จ้งไปอย่างละเล็กละน้อย แล้วก็เติมน้ำนี้เข้าไปครับ นี่ น้ำต้มไก่เฮานะครับเนาะ ตี้มีทั้งขมิ้น จะไคร้นะครับ มันจะได้หอมเหมาะนะครับ นี่ เอาตี้ว่าป้อแม่ปี้น้องเปิงใจ๋นะครับ ใส่น้ำนักใส่น้ำน้อยนะ แต่รับรองเมนูนี่มันจะหอมทั้งไอ้ใบขิง กอมก้อ ต้นหอม หอมป้อมนะครับ แล้วก็มันจะสาบแก่นหอมป้อมตวยเนาะ เมนูนี่ก็เป๋นเมนูสุดยอดแหมตางบ้านผมแหมนึ่งเมนูนะครับ นี่ นี่ครับ คนเข้าไป นี่ครับ น้ำพริกเฮาจ้งลงไปเลยครับ นี่ ดีครับ ฉีกบะลกคกครับ ปอนี้ครับเน่อ ต้องพิถีพิถันมันครับนี่นะ เฮาอยากกิ๋นแบบเมืองๆ แบบสูตรน้องซุลฮีเนาะครับเนาะ ขบไป กัดไปมันตึงสุดยอดครับ นี่ น้องซุลฮีตึงว่าจ๋างน้ำป๋าหน่อยครับ น้องซุลฮีใส่น้ำป๋าไปหื้อหน้อย ก็แต่งก็เติมเอานะครับเน่อ นี่ นี่ครับ ผักของเฮา ต้นหอม หอมป้อม ใบขิง แล้วก็กอมก้อเนาะ กอมก้อหรือแมงลักนี่นะครับ หรือผักอีตู่เนี่ยนะ นี่ หอมขึ้นมาทันทีทันใดเลยครับนี่ กาบกระดูก กาบดูด กาบดูดครับเนาะครับเนาะ วันนี้ครับ โอ้โห สุดยอดครับ มา ถึงเวลาตี้น้องซุลฮีจิ้มหื้อผ่อครับ โอ้โห สุดยอดครับ ถ้าบ่ลำหื้อเตะ ไปกิ๋นข้าวครับ ยำไก่ครับ ไก่จิ้มน้ำพริกครับ ครับ แล้วก็ถึงเวลาครับ น้องซุลฮีมากิ๋นข้าวหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นเนาะครับเนาะ มอบความสุขในก๋านกิ๋นข้าวกำใหญ่ๆ หลวงๆ หื้อป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ได้ผ่อกั๋นนะครับ นี่นะ วันนี้ก็มียำไก่ ไก่จิ้มน้ำพริกขิงนะครับ น้ำซุปมันเหียเนาะครับเนาะ แล้วก็อย่าไปลืมอุดหนุนน้ำพริกลาบ น้ำพริกแกง น้ำพริกข่า น้ำพริกตาแดง น้ำปู๋นะครับ แล้วก็อย่าไปลืมกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามน้องซุลฮีด้วยนะครับ นี่ ยอด ตูดไก่ครับ ตูดไก่ โอ้โห น้ำจิ้มขิง หอมขิงนะครับ ลองเอาไปเยียะผ่อนะครับ น้ำจิ้มขิง กาบหูดครับ กาบหูด เปยครับ เปย นี่เป๋นน้ำซุปนะครับ คล้ายๆ น้ำจิ้มซีฟู้ด แต่มัน ขิงมันจะออกมาครับ ถ้าใส่เต้าเจี้ยวไปก็เป๋นคล้ายๆ น้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับเนาะ มันจะมีความเค็มความหอมเนี่ยหั้นในไก่นี้แล้วนะครับ เพราะว่าเฮาตุ๊บขมิ้นตะไคร้เนาะ ใส่เกลือลงไปด้วยเหียนะครับ สุดยอดครับ กิ๋นแลงนี่ ยำไก่แบบสูตรบ้านน้องซุลฮีนะครับเนาะ นี่ครับ กำนี้ยังหลวงหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋น จ้ำน้ำแก๋งแห้งวับวับวับ กระดูกมันเน็บ ไก่พร้อมหนัง จิ้มน้ำพริกขิง นึ่งก็เหมาะนะครับ สุดยอดครับ ยำไก่แบบบ้านน้องซุลฮีนะครับเนาะ แลงนี่ก็ปอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ แล้วก็อย่าไปลืมอุดหนุนน้ำพริกลาบ น้ำพริกแกง น้ำพริกข่า น้ำพริกตาแดง น้ำปู๋ครับ แล้วอย่าไปลืมกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามน้องซุลฮี หันแล้ว หันคลิปน้องซุลฮีแล้วก็ลองเอาไปเยียะไปทำ ถ้าบ่ลำหื้อแต๊ครับ